สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูที่อิตาลีค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นเข็มแรกที่ที่จะไปฉีด ก็ยังไม่ทราบว่าจะได้วัคซีนอะไรนะคะ เพราะว่าที่อิตาลีก็ไม่สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะฉีดวัคซีนอะไร นอกจากคนที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรที่มันเอ่อ แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งหมอเขาสามารถที่จะกำหนดวัคซีนได้ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะระบุหรือว่าเอ่อเลือกวัคซีนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสถานที่แล้วก็บรรยากาศกันว่าเขามีการฉีดแบบไหนแล้วก็ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปฉีดเนี่ยเขาก็จะมีการจองคิวทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกวันเวลาได้เลยว่าเราจะไปช่วงไหนแล้วก็สถานที่ไหน ซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีหลายที่นะคะ เราก็สามารถเลือกที่ที่เราจะไปฉีดได้ค่ะ เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ก่อนอื่นเวลาที่เรามา ที่จะฉีดวัคซีนนะคะ เราจะต้องมีการ booking มาก่อน จากนั้นเขาจะมีรายชื่อเรานะคะ เราก็มารอตามจุดค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราจะต้องรอข้างนอกก่อนนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์นะคะที่เขาสร้างมาเพื่อที่จะฉีดวัคซีนโดยเฉพาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะมีคนที่มาฉีดวัคซีนเยอะมาก เพราะว่าทางประเทศอิตาลีนะคะ เขาก็ได้ประกาศว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะไม่ได้ Green Pass ก็คือจะไม่สามารถที่จะขึ้นรถสาธารณะเข้าไปในร้านอาหารที่เป็นระบบเป็นห้องปิด หรือว่าเข้าฟิตเนสที่เป็นระบบปิด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็คือห้ามเข้า ถ้าจะเข้าได้ก็ต้องมีผลตรวจโควิดก่อนค่ะ จากนั้นเมื่อเรามาถึงจุดที่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ เราก็ต้องยื่นเป็นบัตรสุขภาพค่ะ แล้วก็เขาก็จะเช็คว่าชื่อเราเนี่ยอยู่ในใบคิวที่ booking มาหรือเปล่า จากนั้นเขาก็จะให้แบบฟอร์มมาเพื่อจะกรอกนะคะ โดยวันนี้นะคะเขาก็แจ้งว่าเขาจะมีการฉีดทั้งไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะคะ เป็นชื่อวัคซีนค่ะ จากนั้นเราจะได้กระดาษมาสองใบนะคะ ใบแรกก็จะเป็นการลงชื่อแล้วก็ ข้อมูลต่างๆของเรา จากนั้นเป็นใบที่สองจะเป็นแบบสอบถามต่างๆ จะสำรวจว่าเราเคยเป็นโควิด เคยตรวจโควิด แล้วก็มีอาการแพ้ใดๆบ้างนะคะ หรือว่าเดินทางไปนอกสถานที่บ้างหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะต้องติ๊กก่อนที่เราจะเข้าพบแพทย์ค่ะ พอเราทำการกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นั่งรอค่ะ เขาจะมีหมายเลขบัตรคิวที่ติดมากับตัวเอกสาร จากนั้นก็จะรอทางเจ้าหน้าที่เรียกไปพบแพทย์นะคะ พอถึงคิวนะคะ ก็เข้าไปพบแพทย์ เขาก็จะถามเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเล็กน้อย รวมถึงเรามีอาการแพ้หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ แล้วแพทย์ก็จะเป็นคนระบุชื่อวัคซีนนะคะ ที่เราจะฉีดลงไปในกระดาษ จากนั้นเราก็จะนำใบนี้ค่ะ ออกมารอที่ห้องฉีดวัคซีนนะคะ จะเห็นว่าหัวกระดาษนะคะ จะเขียนว่าโมเดนาก็คือเป็นชื่อวัคซีน แล้วก็เป็น first time นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราทำการฉีดเป็นเข็มแรก โดสแรกนั่นเอง จากนั้นพอเราฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้ใบนี้มานะคะ เป็นใบนัดครั้งต่อไปค่ะ ว่าวันไหนที่เราจะต้องมาฉีดเข็มที่สองค่ะ ส่วนใหญ่ก็เว้นไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะ นี่นะคะเขาก็จะบุระบุวันเวลาสถานที่ที่จะฉีดครั้งต่อไป แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนหลังจากที่ฉีดวัคซีนจะต้องนั่งรอดูอาการประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็กลับบ้านได้ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ